สวัสดีครับผม Canon SetUp Mountain นะฮะ วันนี้อยู่ในเกม Ragnarok Online Serve BRO RO อีกครั้งนะฮะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมา 3 หัวข้อนะครับ หัวข้อที่1นะฮะคำสั่งใช้งานต่างๆในเกมในเซิร์ฟนี้นะครับ แล้วก็ 2 คือวิธีเซต AI โดยละเอียดเดี๋ยวจะพาไปลงภาคสนามกันนะครับ แล้วก็ 3 คือการ option ของต่างๆ ว่าเฮ้ยเราเริ่มใหม่เราควรใช้ option อะไรดีแบบเฮ้ยใส่ควรจะเป็น off drop ดีไหม off attack ดีไหมอะไรเดี๋ยวจะพาไปดูว่า op ไหนดีไม่ดียังไงสำหรับผู้เล่นใหม่นะฮะแล้วก็ตัวของ Option นะฮะว่า Option เวลาทำ op ยังไงนะครับหาของได้ที่ไหนโอเคป่ะเริ่มหัวข้อแรกกันเลยดีกว่าคำสั่งนะครับผมคำสั่งแรกเลยคือ @load นะฮะ @load คือผมจะใส่ไว้ที่ emotion นะฮะเวลากดก็คือ alternate m ขึ้นมาหน้าต่างแบบนี้เลยนะครับแล้วก็สามารถพิมพ์ไว้แบบนี้ได้เลยนะฮะนี่เห็นไหม alternate 1ปุ๊บดูนะแต่ผมจะกด alternate 1มันจะ warp ไปเลย alternate 1ป้ายเห็นไหม มันจะ warp มาที่จุดที่เราเซฟไว้นะครับนะเห็นไหมใช้แทน B-wing ได้เลยนะครับ นะแล้วก็ส่วนอันที่2นะฮะ จะเป็นตัว @AI นะครับตัวนี้สามารถเปิดเอาไว้เปิดตัวการตั้งค่า AI แล้วก็ใช้หยุด AI นะครับผมและสำหรับการที่จะให้ AI ทำงานนะฮะต้องใช้ @run เท่านั้นนะครับนะจะเปิดจาก @AI แบบนี้สมมุติถ้าเปิดขึ้นมาปุ๊บแล้วกด เปิดใช้งาน AI อันนี้ไม่ได้นะครับผมแนะนำให้เป็น @AI run ดีกว่านะครับมาดูกันดีกว่าว่าส่วนที่2นะฮะคือวิธีการเซต AI โดยละเอียดผมขออนุญาตจับตัวผมไปที่ภาคสนามก่อนนะครับโอเคสมมุติผมมาที่ Ant Hill แล้วนะฮะทีนี้เราเปิดขึ้นมา @AI ใช่ไหมเปิดขึ้นมาตั้งค่านะครับส่วนนี้นะฮะพอเปิดขึ้นมาเลือกหัวข้อเอาใหม่เร็วไป สมมติกดขึ้นมานะฮะ เปิดขึ้นมาที่ตั้งค่า AI เลือกหัวข้อที่2ตั้งระบบปฏิบัติการนะครับพอเสร็จปุ๊บระยะโจมตีอันนี้สำหรับอาชีพสายประชิดนะฮะรวมถึงนักธนูด้วยนะครับอันนี้คือการใช้ melee weapon ตีนะฮะหรือว่าการใช้ธนูยิงก็ตามกดนะฮะถ้าสมมุติเราเป็น mage เราจะใช้ skill อย่างเดียวไม่ต้องการให้มันเอาไม้เท้าไปเคาะแล้วก็ปิดการใช้งานทีนี้ก็ปิดเรียบร้อยแล้วนะถ้าเปิด AI run ปุ๊บมันจะไม่วิ่งไปตีนะครับอ่ะผม test ให้ดูนะ ผมขออนุญาตลงจากหลังเจ้าหมูตัวนี้ก่อน ลงหมูลงหมูลงหมู ทีนี้ถ้าผมกด AI run ปุ๊บมันจะไม่ตีนะครับมันจะใช้ skill buff ที่ผมเซตไว้เนี่ย มันจะไม่ตีเลยเพราะว่าผมปิดการใช้งานโจมตีระยะประชิดไว้นะขออนุญาต ปิดมันก่อนแล้วก็มาตั้งค่าอีกรอบหนึ่งทีนี้ผมจะเปิดให้ดู โจมตีระยะประชิดเปิดการใช้งานสมมติเปิดปุ๊บ เริ่มเลยเปิดแล้วนะครับเนี่ยฮะมันจะหาเดินหามอน warp หามอนตีเลยฮะป้าบเห็นไหม เท่านี้เองนะครับง่ายๆนะฮะขออนุญาตหยุด AI ไว้ก่อนหยุดสิหยุดหยุดหยุด โอเคหยุดแล้วทีนี้นะฮะไปหัวข้อต่อไปกันเลยครับ ตั้งค่าระบบปฏิบัติการ แล้วก็ระบบฟื้นฟูนะฮะอันนี้จะเป็นพวกการใช้ทักษะฮิลเอยหรือว่าการใช้ยาสมมติทักษะฮิล เพิ่มไหมถ้าเพิ่มก็กดนะฮะแต่ว่าตัว Acid Potion อันนี้มันไม่ใช่ทักษะฮิลผมเอาออก ถ้ามีพวก skill heal อะไรพวกนี้สามารถเพิ่มตรงนี้ได้เลย สมมติกดใช่ไหมกดปุ๊บ มันจะมีตัวกำหนดตรงนี้นะฮะ เพื่อนๆใส่สมมติ heal มันเป็น 2 3 1 ใช่ไหมเพื่อนใส่ 2 3 1 ปุ๊บกดตกลง แล้วก็ใส่เลเวลของมันคือด้านหลังตรงนี้ นะฮะ กดปุ๊บ ทีนี้ให้ใช้ตอนเลือดเหลือเท่าไหร่ ก็สมมุติถ้าเลือดต่ำกว่า 50% ให้ใช้กดตั้งไปพิมพ์ไว้ 50เรียบร้อยทีนี้ก็มันจะใช้ตอนที่เลือดเราต่ำกว่า 50% นะฮะ แต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่ตัวเรียกว่าอะไร ไม่ใช่ skill heal นะ ผมขออนุญาตจับมันเอาออกก่อนนะครับ อ่ะโอเค มาส่วนต่อไปกันเลยการใช้ยานะครับ การใช้ยาก็สามารถเซตได้เช่นกันอ่ะเพิ่ม potion เข้าไป มันจะมีพวกยาต่างๆที่เรามีในตัว ย้ำว่าในตัวนะฮะ อย่างตอนนี้ผมมี white herb white ไอ yellow herb อย่างเงี้ย ก็เพื่อนๆก็ใส่รหัสเข้าไป สมมติกินยาอะไรก็ใส่รหัสตามด้านหน้าเข้าไปเหมือนตอนฮิวเมื่อกี้เลยนะฮะ แล้วก็ส่วนต่อไปก็อย่าลืมไปใส่ตัวค่า HP นะฮะ เมื่อเลือดต่ำกว่าเท่าไหร่ให้ปั๊มหรือ SP ก็ตามนะฮะ ให้ใส่ไว้เลยนะครับ นี่เห็นไหม ถ้าเป็น HP ก็ใส่ HP ถ้าเป็น SP ก็ใส่ SP นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เอาละครับ น่าจะเป็น SP กับ HP มันแบ่งกันนะฮะ ก็ใส่ให้ถูกต้องด้วยนะครับอ่ะต่อมากันเลยก็ผมจะพาไปดูส่วนนั่งพัก เราเล่นเซิร์ฟนี้คงไม่นั่งพักกันเนาะโอเคกดกลับนะฮะ แล้วก็ไปส่วนต่อไปกันเลย skill โจมตีนะฮะ ที่ผมเซตไว้นี่คือเอารถเข็นฟาดมันเลยนะ ทีนี้ผมจะเพิ่มอะไรเพิ่ม Memonize เข้าไปแล้วกัน เพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นว่ามันจะใช้ skill ยังไงนะครับ Memonize นะฮะเป็นรหัส 42 นะครับ ผมใส่เป็น 42 ปุ๊บ แล้วก็เลือกเลเวล 10 ไว้เลย เต็มสูบอ่ะทีนี้ผมเพิ่ม Memonize เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ ปล่อยให้มันใช้ Memonize กับรถเข็นฟาดให้ดูนะฮะอ่ะ @AI run ไปเลย เห็นไหม เห็นไหม เรียบร้อยนะฮะ โอเค ส่วนต่อไปกันเลยนะฮะ ที่ผมจะบอกต่อก็คืออ่ะไปที่ตัว @AI ต่ออีกรอบหนึ่ง ส่วน skill นะฮะ สมมติเพื่อนๆไม่เอา Memonize สมมติจะเอา Memonize ออกนะครับ ก็สามารถกดลบได้เช่นกัน หรือว่าจะปรับ skill ตรงนี้ก็ได้อ่ะผมขอปรับอ่ะมันค้างแป๊บนึง อ้าว @AI run นะครับ มาต่อกันเลย ตั้งค่านะครับ แล้วก็ทีนี้ผมจะเอา skill ออก อย่างเช่น ผมจะลดเลเวลของ Memonize ลงก็กด 42 นะฮะ แล้วก็ปรับเลเวลลง ทีนี้ก็ใช้ Memonize เลเวล 5 แล้ว แต่ถ้าเพื่อนๆจะเอา skill ออกเลย กดลบ skill ออกนะครับ แล้วก็ใส่รหัส skill อ่ะเอา Memonize ออกปุ๊บ ทีนี้เรียบร้อยครับ ทีนี้ก็จะเหลือแค่ skill รถเข็นฟาดเรียบร้อยแล้วครับ ไปต่อเลยนะฮะ ต่อไปจะเป็น buff skill นะฮะอ่ะอย่างของผมตอนนี้ตั้งผมขอลบออกก่อน 155 ผมจะเพิ่ม skill ที่เป็น skill buff นะฮะ มันจะมีพวกเสริมเกราะเกิดอะไรอันนี้เป็นตัว Alchemist นะฮะ ก็ผมจะใส่เป็น ตัว เทรซี่นะฮะตัวนี้เพิ่ม strength นะครับผมอ่ะไป 155 ปุ๊บ แล้วก็เวล 1 ทีนี้นะฮะถ้า skill ตรงเนี้ยมันไม่มีนะฮะมันจะใช้ทันทีนะครับอ่ะไปดูกันว่ามันจะใช้ตอนไหน ไปเลย นี่เห็นไหมใช้แล้วนะครับ มันจะเพิ่ม strength ขึ้นมาเห็นไหมอ่ะทีนี้ผมขอหยุด AI ไว้แป๊บหนึ่งกดหยุดกดหยุดadd AI นะครับ ไปต่อกันเลยที่การตั้งค่าส่วนต่อไปครับ จะเป็นระบบ teleport นะฮะ อันนี้เพื่อนๆหลายคนบางทีเปิดมาปุ๊บลืมตั้งนะครับ ตัวนี้เปิดไปได้เลยนะฮะ ตัว teleport skill กับ Fire Wing จะบอกว่าถ้าเป็น Member 4 นะครับ Member 4 นี่เติมเงินประมาณเท่าไหร่ 300 นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ประมาณ 300 นะ จะสามารถใช้ Fire Wing ได้ไม่จำกัดนะครับ สมมุติมี Fire Wing ในตัวพกไว้ 1 อันพอใช้ปุ๊บ มันก็จะ restore กลับมาให้ใหม่ คือใช้ได้ไม่จำกัดเลยไม่อั้นนะฮะ เป็นบุฟเฟ่ Fire Wing นะครับ มันจะไวกว่า teleport เพราะถ้ากด skill teleport นะ มันจะมีต้องกด Enter อีก โอ้เสียเวลานะฮะ ใช้ Fire Wing ดีกว่านะครับ เปิดไว้เลยทั้ง 2 อันนะฮะ มันจะใช้ teleport ก่อน Fire Wing เสมอ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นส่วนของปรับค่า HP ขั้นต่ำนะฮะ อันนี้ผมขอใส่ไว้สักถ้าเลือดต่ำกว่า 50% ให้ใช้ตัว teleport หนีนะฮะ อ่ะ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวปรับ delay teleport นะฮะ ใช้เลขใช้ 1 ได้เลยนะครับ ผมปกติผมก็ใช้ 1 อยู่แล้วนะ หรือเพื่อนๆจะแบบสัก 5 วิค่อย teleport ก็ได้ หรือว่า 10 วิค่อย teleport อันนี้แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆเลยนะครับ ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นการกำหนด monster เป้าหมายนะฮะ เพื่อนๆเปิดขึ้นมาอ่ะตรงนี้มีอะไรบ้าง มีวิตาต้าใช่ไหมอ่ะผมขออนุญาตกำหนดเป้าหมายก่อน มองผ่านโจมตีนะถ้าสมมติเราตั้งไว้ตอนแรกมันจะเป็นนี่อยู่ ตี monster ทุกตัวนะฮะที่เจอ ทีนี้กดมันก็จะไม่สนใจตัวอื่น ยกเว้นตัวที่อยู่ใน list เท่านั้นนะครับ อันที่2นะ พอกดอีกรอบหนึ่งมันจะกลายเป็นโจมตีทุกตัว มันมีแค่2อย่างนะครับ คือตีมอนทุกตัวเลยกับตีมอนเฉพาะที่เราล็อกเป้าหมายไว้เดี๋ยวผมจะ test ให้ดู เลือกเป็นโจมตีเฉพาะเป้าหมายนะฮะ แล้วก็เพิ่มรายการมอน แต่ผมจำรหัสของวิตาต้าไม่ได้ ขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะฮะ วิธีเช็ค Data ของมอนนะครับในเซิร์ฟนี้นะ มีคำสั่งต่อไปนะครับ คือ @ai นะ @ai นะครับไม่ @mi @mi นะครับ ผมจำเลขไม่ได้ก็ต้องใส่เป็นชื่อเลยวิตาต้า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 อ่ะทีนี้เปิดขึ้นมาแล้วนะจะมีพวกเปอร์เซ็นต์ drop เลือดเอยอะไรเอยบอกหมดนะฮะ สามารถดูของได้นะครับ ว่ามัน drop อะไรบ้างนะ ทีนี้ตัวของวิตาต้าจะเป็นรหัส 1176 นะฮะ 1176 ทีนี้ผมต้องกลับมาเซตอีกรอบหนึ่งที่ตรงช่องเมื่อกี้กำหนดเป้าหมาย แล้วก็เพิ่ม monster ลงไป เพิ่มได้ 20 รายการสูงสุดนะครับ ผมตั้งก่อน 1176 เอ้ย 176 พิมพ์ผิด 176 เพิ่มวิตาต้าเรียบร้อยนะฮะ ทีนี้ก็ จะให้บอทมันทำงานโดยการไปตามล่าวิตาต้านะฮะเปิดแล้ว มันจะไม่สนใจตัวอื่นเลยจนกว่าจะเจอวิตาต้า แต่ระยะบอทนะฮะจะอยู่ที่ 5 ช่องนะครับ ถ้า ห่างกว่า 5 ช่องเนี่ยแบบเมื่อกี้ มันจะไม่วิ่งไปหานะฮะเนี่ย เห็นละมันเห็นวิตาต้ามันจะวิ่งไปตีเลยเห็นไหมเพื่อนๆสามารถล็อกชื่อมอน drop ได้นะฮะว่าสมมติเราจะไป drop ของอะไร ล็อกชื่อไว้เลยว่าเฮ้ยจะให้ตีแค่ตัวนี้สมมติใน map มันมีบอส MVP ด้วยเราสู้ไม่ไหวเราก็ใส่แค่ชื่อ monster ใน map ให้หมดนะฮะสมมติมี 5 ตัวก็ใส่ 5 ตัวเลยแล้วก็บอสเว้นไว้นะครับมันจะไม่ตีบอสนะฮะเวลามันเจอบอสหรือว่าโดนตีปุ๊บอะเลือดต่ำกว่า 50% ตามที่เราเซตไว้อย่างเงี้ยมันจะ teleport หนีเลยนะครับ นะเนี่ยเห็นไหมพอมันไม่เจอวิตาต้ามันก็จะวิ่งหาไปเรื่อยๆนะครับ ผมขออนุญาตไปต่อหัวข้อต่อไปกันเลย ต่อไปนะฮะเอ้ยจะหลุด map แล้วจะหลุด map แล้วกลับมาโอเค ตั้งค่านะฮะแล้วก็ทีนี้เพื่อนๆสามารถ ไปเซตเอาออกได้เหมือนกันถ้าสมมติเราไม่ฟาร์ม map นี้แล้วจะเปลี่ยน map นะครับก็ไปที่กำหนด monster เป้าหมายนะฮะแล้วก็ล้างข้อมูล monster ตัวนี้อันนี้คือล้างออกหมดเลยถ้าลบคือจะค่อยๆลบทีละชื่อนะครับ ถ้าล้างออกปรับเรียบร้อยทีนี้ก็อย่าลืมกด โจมตี monster ก่อนด้วยนี่ให้มันโจมตี monster ทุกตัวนะครับที่เห็นนะไม่งั้นมันพอเราไปเปิดปุ๊บกลับมาดูผลประกอบการอ้าวทำไมมันไม่ได้ของเลยไม่ตีเวลไม่ขึ้นเลยเพราะเราลืมเซตตรงนี้นะครับ ส่วนที่จะเช็คส่วนสุดท้ายนะฮะก็จะเป็นการเก็บไอเทมอันนี้ไม่ต้องไปสนใจมันเพราะว่ามันไม่สามารถล็อกการเก็บไอเทมได้นะเพราะว่าสมมุติถ้าเป็น ตัวเรียกว่าอะไรเป็น member 3การเปิด AI นะครับเขาจะลด drop ลง 50% นะฮะเท่ากับว่าเปอร์เซ็นต์ drop ของจะน้อยน้อยน้อยมากๆนะครับส่วนของ ถ้าเพื่อนๆเปิดเอาละ อันนี้มันหายโอเคถ้าสมมุติเพื่อนๆเปิดการ เปิดถึง member 3นะฮะมันจะสามารถ เรียกว่าอะไรมันจะสามารถ เป็น auto loot ของมันจะเข้าคลังโดยอัตโนมัตินะครับคือถ้าเป็นเราเปิด AI อ่ะไม่ใช่ member 3ก็ตามอ่ะของก็เข้าเหมือนกันแต่เข้าตัวนะฮะคือต้อง คอยเข้ามาเปลี่ยนของกลับเมืองไปเอาของใส่คลังบ่อยๆนะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆของเต็มเงี้ย แนะนำ member 3นะครับประมาณ285 บาทเพื่อนๆสามารถเติมในลิงก์ด้านล่าง description ได้เลยนะฮะได้โบนัสของตัว cash 30% และตัวโบนัสแต้มสะสมที่เอาไว้แลกของนะฮะเพิ่มอีก 30% ด้วยนะสามารถเติมที่ด้านล่างได้เลยนะครับ นะตัวนี้แนะนำเลยเพราะว่าของมันจะเข้าคลังให้เองอัตโนมัติคือไม่ต้องกลัวว่าของจะเต็มเลยของกลัวอย่างเดียวคือของเต็มคลังแค่นั้นเองนะฮะ อ่ะแค่นี้นะครับส่วนของ AI นะฮะมาดูส่วนต่อไปกันเลยอ่ะผมจะตีบวกของในนี้แหละมาตีตัว Option นะฮะ หัวข้อที่3นะครับการออฟของนะฮะอ่ะสมมติผมใส่ Evil Wing อยู่นะฮะ ตัวนี้ไม่มี option อะไรเลยนะครับอ่ะพอดีผมพกของมาด้วยนี่เห็นไหมไม่รู้จะพกทำไมเยอะแยะ มันเป็นอะไรมันเป็นตัว Helm Top นะฮะ นี่ Option Helm Top ผมก็ลากเจ้า Helm Top ออกมาใส่ที่ตัวก่อน ทีนี้เพื่อนๆสามารถ double click ได้เลยหรือว่าเอามาใส่ในช่องใช้งานตรงนี้ก็ได้นะอ่ะกดใช้หนึ่งที ป้าบเข้าให้ ทีนี้ option มาแล้วนะฮะ ผมจะแนะนำนะครับ พวกออฟต่างๆนะสำหรับมือใหม่นะฮะ ที่เพิ่งเริ่มเล่นเลย ให้เน้นเป็นออฟ Attack Speed ก่อนก็ได้นะฮะ เพราะว่าถ้า Attack Speed ถึง 190 ปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้เราสามารถเก็บเวลได้ง่ายขึ้นไวขึ้นเยอะเลยนะครับ พยายามดัน Off Attack Speed ให้ได้ก่อนนะฮะ อ่ะผมขอสุ่มอีกอันหนึ่งป้าบเข้าให้ดูซิว่าได้อะไร โอ้โห เกลือจัดๆนะฮะ มันจะลบหมดเลยก็นะ อ่ะ ดูอีกทีสิ แล้วก็ส่วนต่อมานะฮะ หลังจากที่เพื่อนๆตันกันไปแล้ว หลายๆตัวเริ่มเก่งกันแล้วนะฮะ ก็ Attack Speed มันจะตัน มันจะล้นให้เลย คือมันจะติดที่ 190 สามารถใช้ charm เพิ่ม Attack Speed เป็น 191 ถึง 199 ได้นะครับ ซึ่งเป็น charm ที่สามารถแลกได้ในร้านขายของ หรือว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่สามารถเติมเพื่อรับ charm นั้นได้เช่นกันนะครับ ต่อมานะฮะ ออฟ drop นะครับ อันนี้จะเหมาะมากในการไปฟาร์มของนะครับ มันจะเหมาะกับการฟาร์มของโดย ผมจะบอกว่าฟาร์มมือดีกว่าฟาร์ม AI นะฮะถ้าจะไปฟาร์มเพื่อหาของสวมใส่อะไรเงี้ยหรือการ์ดอะฟาร์มมือจะได้มีโอกาสได้มากกว่าจริงๆนะครับนะอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาต test ให้เพื่อนๆดูนะอ่ะอย่างเจ้าวิตาต้าที่ผม search ดูเมื่อกี้นี่เห็นเพื่อนเห็นเปอร์เซ็นต์ drop ไหมเอาอย่างอันเนี้ยถ้าเป็นขยะอย่างเงี้ยผมเปอร์เซ็นต์ drop เต็ม 70 แล้วเห็นไหมด้านหลังจะมีเปอร์เซ็นต์ด้านหลังเพิ่มเติมเห็นไหมแล้วก็ตัวการ์ดนะครับมันจะเป็น 0.24 เห็นไหมแต่ถ้าผมเปิด AI ดูนะ ถ้าผมเปิด AI ปุ๊บนี่เพื่อนๆดูมันจะลดเหลือแค่นี้เองอ่ะผมขอหยุด AI ก่อน ถ้าเปิด AI ปุ๊บมันเปอร์เซ็นต์ drop มันจะหายไปนะครับ ขยะนี่หายไปเลยเห็นไหมมันจะเหลือแค่ชิ้นอื่นๆที่มีแบบกระจึ๋งหนึ่งนะ คือฟาร์มมือจะเฟี้ยวกว่านะครับ จริงๆกุศโลบายของไอการใช้ AI ฟาร์มเนี่ยมันเหมาะสำหรับคนที่ไม่ว่างอยู่หน้าคอมหรือไปทำงานอะไรเงี้ยสามารถเปิด AI เพื่อฟาร์มได้นะฮะแต่ว่าฟาร์มมือยังไงก็ของเยอะกว่าจริงๆนะครับนะส่วนของ option ของนะฮะมันจะมีหลายชิ้นมากๆเลยยกตัวอย่างอ่ะอันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะฮะคือขวานเนี่ยถ้าสมมติผมใช้ Off Weapon ผมขออนุญาตหยิบมาก่อน Off Weapon นะ อันนี้เลยสมมติผมกด Off Weapon ไปที่ขวานปุ๊บมันจะได้แค่4 Off นะครับมันจะได้แค่4 Off เพื่อนๆสามารถรีได้มันจะเป็นตรงเนี้ยมี Attack Magic Attack และตรงเนี้ยก็จะเป็นดูดีๆนะฮะมันจะเป็นโจมตีกายภาพกับโจมตีเวทมนต์นะครับตรงนี้นะส่วนที่2นะครับส่วนที่3จะเป็น EXP drop อะไรอย่างเงี้ยอ่ะผมสุ่มให้หลายๆอันเลยเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นเสียหายเวทมนต์นะฮะเพื่อนๆต้องดูดีๆนะตรงเนี้ยนะแล้วตรงนี้จะเป็น EXP กับ drop แล้วจริงๆมันมีเปลี่ยนมันมีโอกาสเป็น Attack ด้วยนะถ้าจำไม่ผิดนะครับเดี๋ยวขอดูกันนะ อ่ะแต่สมมติสุ่มไปเนี่ยมันจะมีแค่4 ออฟเท่านั้น ถ้าเพื่อนๆอยากได้ออฟที่ 5 เฉพาะของ 2 มือนะครับ ของ 2 มืออย่างธนูนะ ขวาน 2 มือ ดาบ 2 มือนะครับ เพื่อนๆต้องใช้นี่เลย อันนี้คือความลับที่ หลายๆคนยังไม่รู้นะฮะ นี่ เพื่อนๆหยิบของโล่ขึ้นมาเนี่ย Option โล่นะฮะ กดสุ่ม Option โล่ป้าบเข้าให้ มาแล้วออฟข้างล่าง ออฟนี้เปลี่ยนเลย เห็นไหม ออฟเปลี่ยนเลยจากเมื่อกี้ถ้าเป็นเอา Attack 10% เนี่ย สามารถเปลี่ยนเป็นเอา drop หา drop หา Attack Speed ได้สำหรับของ 2 มือนะฮะ ใช้ของโล่แทนได้ ดูนะ เห็นไหม Attack Speed 5 มาแล้ว โอ้โหเพื่อนๆสามารถมาสุ่มตรงนี้ได้เลยใช้ออฟโล่ก็ได้ หรือจะใช้ออฟ weapon ออฟ weapon จะได้แค่ 4 อันแบบเมื่อกี้ที่ผมบอกนะครับนะ เนี่ย เห็นไหม drop 5 เอ่ย max SP เอ่ยเห็นไหมหลายๆคนจะพยายามสุ่มให้ได้สมมติเล่นสายเวทเงี้ยจะพยายามสุ่มให้ได้ MATK 5% หลายๆช่องนะครับ หรือว่าจะเป็น ATK หลายๆช่องก็ได้เช่นกันนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการ Option ของนะฮะ ก็สำหรับการตีบวกของก็จะอยู่ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วสามารถย้อนกลับไปดูได้เช่นกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผม Canon SetUp Mountain ด้วยนะครับ อย่าลืม กดติดตามกันไว้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือไลฟ์หน้าครับ มาที่วันนี้ยังแพ้ลาเพราะลาไปก่อน สวัสดีครับ